สวัสดีค่ะพี่ๆศิษยานุศิษย์หลวงปู่ศิลาทุกท่าน วันนี้นะคะก็จะพามาชมบรรยากาศพลีมวลสาร รุ่นเจริญอายุวัฒนมงคล 81 ปี พิธีวันนี้นะคะใหญ่มากฝากพี่ๆมาชมกันได้เลยนะคะ
องค์พระศรีสันเพชรมุนีนาถจันทร์พระทันโยพระบรมโคโรกสามของเรานั้น อันมีพระเจ้ามหันตยศที่ศักดิ์สิทธิ์ปกเกียรติคุ้มเกล้าพระประธานประจำธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์กับถวายความเคารพสังฆชินบุตรพุทธชินโอรสพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์องค์ประธานเบื้องต้นมีพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพลหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทปริญญาธรรม6ประโยคที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค9ธรรมยุทธ์ผู้เป็นประธานสงฆ์ตลอดทั้งคณะสงฆ์ผู้เป็นพระมหาเถรานุเถระขอสวัสดีคณะศิษยานุศิษย์ในนามของคุณครูทัพทิมวราผู้สร้างเหรียญที่ระลึกอายุวัฒนมงคล 2568 หลวงปู่อายุวัฒนมงคล 81 ปี ปีนี้ได้มีการสร้างวัตถุมงคลเป็นจำนวน 4 พิมพ์ด้วยกันเรียกได้ว่าทัพทิมจัดสร้างสามศิลป์จัดการธรรมอุทยานจัดงาน แล้วก็มากไปกว่านั้นครับหลวงปู่ก็มอบหมายโดยระบุให้ทัพทิมวราเนี่ยเป็นผู้ถวายงานสร้างเหรียญในครั้งนี้
เอหิธัมมังมาเลโส เอหิสังฆังมาเลโสถามโทมะมังนาละนาลังวะจะลังมะมะเอหิพุทธังกูจะครอบกูจะครอบเอหิธัมมังกูจะครอบกูจะครอบเอหิสังฆังกูจะครอบกูจะครอบเอหิพุทธังกูจะสูบกูจะสูบเอหิธัมมังกูจะสูบกูจะสูบเอหิสังฆังกูจะสูบกูจะสูบเอหิพุทธังกูจะปลุกกูจะปลุกเอหิธัมมังกูจะปลุกกูจะปลุกเอหิสังฆังกูจะปลุกกูจะปลุกกูจะปลุกหมื่นมนพญามนหมื่นยันพญายันกูจะปลุกตั้งปะคาถา 84,000 อักขระ41 โตคืออะอาอีอีอูอูเอโอกะขะขะขะงะ จะชะชะชะยะตะทะทะทะนะตะ
มวลสารที่มี ทั้งทั่วประเทศไทยที่ส่งมาหาผมนะครับก็จะมีเป็น พระนาคปกกูเก่าวัดดูนนะครับหนึ่งอย่างเหล็กน้ำพีจากอุตรดิตถ์นะครับตะปูสังฆวานรนะครับแท่งมวลสารหลวงปู่หงนะครับช่อมวลสารหลวงปู่ทวดแผ่นจานมือหลวงปู่ศิลาจำนวน10แผ่นครับ แล้วก็จะเป็นดินจากภูชีฟ้านะครับเป็นดินเก่าจากเมืองลับแลครับที่ส่งเข้ามานะครับแล้วก็มวลสารกูเก่าอีกประมาณ100กว่าชิ้นนะครับกว่าจะได้เป็นมวลสารที่พีอยู่ข้างหน้าผมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับพี่ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับที่ผมได้รับมาแล้วก็แกะออกมานะครับ 400-500 เหรียญได้นะครับพี่นะครับ อันนี้จะเป็นมวลสารเก่า ที่เขาส่งมานะครับอันนี้เป็นมวลสารที่หลวงปู่มอบให้นะครับหลวงปู่มอบให้ครูทับทิมนำมาเป็นพีมวลสารในรุ่นอายุวัฒนะนะครับแท่งมวลสารหลวงปู่หงนะครับเป็นช่อพระของหลวงปู่ทวดนะครับที่ส่งเข้ามาร่วมบุญฐานไถหลวงปู่แสนประมาณ50 ปีนะครับจานมือหลวงปู่แสนมอบให้นะครับแบบนี้นะครับเป็นเหล็กน้ำพีครับจากอุตรดิตถ์นะครับ ประมาณ2 กิโลนะครับที่ส่งเข้ามาครับมวลสารของพระอาจารย์บุญเพ็งที่อยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับที่มอบให้ผมก็คือเป็นมวลสารที่เหลือจากการจัดสร้างพระนะครับส่วนอันนี้เป็นมวลสารเก่าแก่ที่ผมได้รับมานะครับแล้วก็แกะมานะครับ พระบูชาที่ทางบ้านได้ส่งมานะครับ อันนี้เป็นผงปูนอุโบสถวัดสุทัศน์ที่จังหวัดที่กรุงเทพนะครับนี่ครับ เป็นผงปูนนะครับ สบู่เลือดนะครับเป็นผงสบู่เลือดนะครับ ที่ส่งเข้ามาผงเมล็ดพระเจ้า5พระองค์ครับอันนี้ผมจะบอกว่าทีเด็ดเลยนะครับ อันนี้เป็นผงรวม 6,000 ชนิดนะครับที่บดผสมกันนะครับแล้วก็จะมีการนำมาพีเป็นผงแบบนี้นะครับที่อำเภอ ปรมะนะครับที่ส่งเข้ามาร่วมบุญด้วยครับ อันนี้เป็นมวลสารสำริดที่ส่งเข้ามานะครับก็คือมวลสารเป็นก้อนที่เขาหลอมแล้วนะพี่นะอันนี้เป็นผงมวลสารของหลวงปู่มั่นนะครับ ที่แกหลอมเหรียญนะครับรุ่นแรกเป็นของหลวงปู่มั่นนะครับที่ส่งเข้ามานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแท่งมวลสาร ของวัดต่างๆนะครับที่ได้ส่งเข้ามาหาผมนะครับนี่นะครับหลายก้อนมากนะครับพี่ผม ขอเชิญพี่ๆร่วมบุญในเหรียญอายุวัฒนะนี่เลยนะครับมวลสารคือสุดยอดมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ตีศูนย์อันนี้ที่เราไปกราบปู่แรก ๆ ที่เราจะได้แบบว่า นะคะที่ได้ยินว่าเราจะได้เป็นผู้สร้าง ใช่ มวลสารครู เพราะว่าหนูอ่ะตอนนั้นได้ยินว่าหนูจะเป็นผู้สร้างใช่ไหมคะหนูก็เลยมากราบปู่ท่านปู่ท่านก็เลยนำมวลสารนี้ให้เป็นชิ้นแรกเลย มวลสารครูเลยค่ะ มาในวันไหว้ครู นี่ได้อันนี้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอมากราบท่านบ่อยๆ ท่านก็มักจะมีอะไรมาให้เสมอ ก็จะมีมวลสารมาให้เรื่อยๆนะคะอันนี้ด้วย อันนี้นะคะได้จากนนสาวเอ อันนี้ด้วยนะทองล้นจาก พิธีอะไรนะ ยอดรวยๆ นี่นะคะ นี่ด้วย อันนี้เมื่อวานนี้หลวงปู่ให้มา นะคะแล้วก็อันนี้นะคะมาจากอะไรนะมาจากป้าต่อยใช่ไหมคะป้าต่อยกับลุงบอลนะคะให้มามอบให้มาแล้วก็อันนี้จะเป็นสำริดโบราณนะคะสำริดโบราณนี่เลย แบบไม่เคยเห็นเลยนี่ของแท้นี่นะคะ อันนี้มีแต่กำไลกำไลกำไล อันนี้ก็กำไลรุ่นนี้ทุกคนจะได้มีกำไลเพราะมีกำไลกำไล <laughs> กำไลเยอะมากแล้วก็เมื่อเช้านี้เห็นไหมหลวงปู่มอบให้มอบกำไลให้หลวงปู่ก็แบบแซวๆว่าเป็นแบบที่ใส่หูแต่จริงๆเป็นกำไลเด็กนะคะแต่ก็เป็นกำไลอันนี้ก็เป็นสำริด แต่หลวงปู่ให้มาเป็นในยุคอยุธยา หลวงปู่บอก จอบเหรียญจอบจำได้ไหม
จำได้
แบบตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยอันนี้นะคะ ช่อเหรียญจอบนี่กำไลทั้งปึกเลยกำไลนะคะเป็นชิ้นแบบนี้กำไลแขน
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะมวลสารที่สำคัญมากเลยนะคะซึ่ง จะเป็นนะคะพระผงนะคะสมเด็จพระพุทธเจ้า5พระองค์นะคะที่คุณครูทับทิมวรานะคะได้ประมูลมานะคะ ในมูลค่า 100,000 บาทนะคะแล้วก็ พระผงนี้นะคะก็จะมีเกศาหลวงปู่อยู่ด้วยนะคะซึ่งเราจะนำไปหลอมนะคะให้เป็น มวลสารนะคะ